สวัสดีครับวันนี้เฮาสิมาเล่นน้ำเด้อครับเด้อ
<laughs>
อันมันฮ้อนครับอยู่บ้านก็ได้ฝนก็ตกบ่ฮู้ว่าไฟดับบ่คงจะ
เบิ่งบรรยากาศแหน่เนี่ยเป็นตาเอาแรง
โคตรเหลี่ยมเลยล่ะบอกเลยเฮ้ยอย่าว่าฝนลงเม็ดเถอะเว้ย
ฮ้วย
เบิ่งเสียทางเบิ่งเสียทางไว้
ไว้ไก่ปลาไก่ปลาต้มต้ม
<laughs> สมเสียซ่าดิ <laughs>
<laughs> แต่นาย
เนี่ยเบิ่งบรรยากาศน่ะโคตรได้เลยโคตรได้เลย
บ่มีเวียกมานำกันสามคน
นี่ก็ออกนาครับ
ภาษาอีสานก็มาจังหวะนี้
เอาเราเรา
บ้านน้ำลายวะกูพาสูที
เราก็ย้อนยุคแหน่
เออว่ะ
บ่แม่นเราสิมาเว้าแต่เว้าไทยอย่างเดียวเดะ
ไป วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บบรรยากาศที่นากันนะครับผมเราก็จะมาเล่นน้ำแต่ผมไม่เล่นนะครับ
วิวสวยๆเลยนะท่านผู้ชม
อันนี้อันนี้เบื้องฟ้าฝนกำลังสีตก
แต่ก็ร้อน
แต่ก็ฮ้อนเอาคือก็เรื่องโอกาสยังกูก็บ่รู้
อ้าว บ่มีเวียกซื่อนี่ล่ะ
เฮ้ยฝนลงเม็ดอีหลีวะอันนี้ก็จะเป็นอ่านาคนหล่อเองนะครับผมผมนี่แหละครับเป็นคนหล่อเทียนวันพระ
เดี๋ยวแต่ว่าเรากำลังอาบอยู่
ดูเหมือน
ที่ออกบ้านเขาบอก
สวัสดีครับ
ฝนมันย้อยป๊อกๆแต่ว่าก็ร้อนเอานิดนึง
วันนี้เราก็จะมาเก็บบรรยากาศที่นากันนะครับผมท้องฟ้าอันมืดครึ้มไม่รู้ว่าฟ้าสิผ่าหัวมันตอนใดนะ
อยู่รถแรงพลังแม่
แรงพลังแม่
เขามีแต่พลังห้าสาม
เฮ้ยนี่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 หน้าสะพานเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บบรรยากาศที่นานะครับผมแบบวันว่างๆอีสานอินดี้นะครับผมเอียงโอ้ผมคุยเฮ้ยกูว่ามันกำตดให้กูดม
ย่างย่าง
<laughs> ว่ามันกำตดให้กูดมคุย
น้ำใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงมาเช็คดูนะครับผมถอดเกลือก่อนมันตีนอันนี้คือวันว่างๆนะวันว่างๆอันนี้คือ
ให้ ว่าฝนมันรินนิดนึง
ข้างลงหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปาะแล้วเปาะแล้วนี่พักขโมยย่ำเลย
แต่ยางแห้งปานนั้นตัวใครลงมันสิบ่เป็น
หวยบ่ปวกหรอกไปลงไปมันเป็นพักวะวิ่หมาแม่งไอ้กูแม่งไอ้กูแม่งไอ้กูตื่นหมากูตื่นหมาอยู่คนละขางอยู่เร็วๆนะเราจะมาโซซิกแพคเบ่งกรามด้วยเบ่งกรามด้วย
มีแต่วันแพ็ก
ครับผมเอียงเอียงแม่งไอ้กูว่านี่ปิง
มันสิหัก
บ่มีดอก
ไปให้อีหลีเด้อขึ้นมาไม่ปิง
เจรบัตรเร็ว
บ่มีดอก
นี่มึงใส่เกือบกูลงมาเมียงหยัง
อยู่หนึ่งนอกับตออ้อมใจ
เฮ้ยมันมันมีใหม่บ่ต่อ
เว้ยกวนลง
บ่มีบ่มี
เพราะว่า
สุยานี้
ลงแล้วลงแล้ว
บักอยู่หนึ่งนอกับตออ้อมใจ
หน้าผู้อ่อนแต่ว่า
ว่าอยู่ แม่กอดข้อกันลง
โอ้ยอาเฝ้าอาเฝ้าอาเฝ้า
อาฟาว อาฟาว
เลยกูเลยตัดสินใจ
กูแม่
ฮักฮักฮัก
ว่า
เอามึงทำนั้นมึงก็เอา
อยากเราปะเข้าลงกัน เฮ้ยปาดโถขึ้นรถเสีย
เฮ้ย มันเลิก
แม่งบอกขึ้นเลยเนี่ย
บ่เลิก โอ้โหรีปอร์ต รีปอร์ต
โอ้โหเลิกลุก ก็วะ
ปาด
รีปอร์ต
โอ้ถ่วมหัววะ
มึงหอดดินปะ
หอดอยู่หอดอยู่
แต่ไม่ลองยืมมือขึ้นมาดู
ถ่วมหัวติ เลิกวะ โอ้เลิกเติบอีตัน
ไปไปไปเคลียร์นี้
ม้วนครับม้วน
มันจะพลาดแบบบ่มีน่ะเด้อมึงเด้อ
วิทย์ว่าหน้าผากเขาถือกวะ
บ่ถึก
เฮ้ยตีละกา
นี่เป็นการระหว่างผสมพันธุ์ของปลาใต้น้ำ
แม่งเอ้ยอิ่ม
ตีลังกาตีลังกา
นี่ เนี่ย โอ้เก่งเกิน
โอ้เลิกเลิกเลิก
โอ้วะ ไปหนึ่งสองสาม โอ้ยหัวลงก่อน
ยัง ยังวะ เยอะ
โคตรเลิกโคตร
เยี่ยวจับยังเนี่ย ไอ้บ่หอย
โอ้กูอยากอายเสียงหัวกูเด้อ เก็บหำ
อ่า นี่เขาต้องโดดแบบท่านี้ท่านี้
ท่าดิจิตอลท่าดิจิตอลเฮ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังได้
ไม่ด้วยไม่ด้วย
ดังโกดัง
กันต่อผ้าหักเดี๋ยววะ
โอ้เลิกเลิกเลิก
ห่อนวะเฮ็ดจังไดนะ ห่อนครับแต่ก็อยู่ได้บ่
อืม
หนึ่งสอง มึงว่าอย่างกู
อันนี้ครับก็เอากูวานแข่งกันเฟ้ย ไปแล้วหันหอดใส่บุ
นี่น้ำขึ้นเนาะ
เอ้ยเป็นสารวันด้วยเป็นสารวันด้วย
เดี๋ยวกูไปที่แค่ให้
บ่บ่บ่บักบักยูเป็นไก่ทองบักไอเป็นสารวัน เอ้ยดำน้ำคืออีแขด้วยดำน้ำคืออีแข บ่หอดพุ่นละ เป็นสารวัน
มึงเห็นกูได้บ่
ว้าว
ไอ้ไอ้ไอ้ไหวน้ำทำมาดู
ท่ามาอย่างไง
ไหว
ท่าบ่
บ่
ไอ้ห้อง สบายสบาย
ว่าตบกัน ตายตาย
ได้
ตายตายตาย
ฮึบ
กูไม่ได้เล่นน้ำกูกับมวนนี่ดัก มันลิ้น
ตก
ลิ้นไหลไปได้คือเบาเด้อไหลไหลเมา
เลิกเลิก พวกกูเหยียบพ่อมึงดู
นี่นี่ยับตอนนี่โดน น้ำเขาดังวะ
ต่อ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 โอ้บักแรงเลย
ยังไงยัง
เจอไล่ติดเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นสักหน่อยนะครับผมนี่คือวิวที่นาก็โคตรสวยเลยครับ แต่ว่าดูท้องฟ้าด้านบน แม่งสีน้ำหุ่นยามเลยเนาะ อันนี้คือบรรยากาศที่รอบๆนาดูดูท้องฟ้าด้านหลัง โคตรสวยเลยนะครับ
เย้รถกูก็เปิดกว้างนะครับขี่กลับบ้านนะ
เนี่ยวิวโคตรงามเลย เย็ด อันอ๋ออ๋ออ๋อ ซุมบากรรม อันนี้คือบรรยากาศที่ทุ่งนา อันแสนสวย ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น
รู้สึกจะเป็นอาจารย์โคมมากนะ
ไปไปไต่กบว่ะ
ไปไต่กบบ่เฮา
ไป
บ่บ่คันฝนตกหรอกคันยามขึ้นมันเศร้าตกของเฮาไปไต่กบ
มึงได้อันนี้อันเล็กนะ
ข้างใต้
เป็นเป็นเป็นแท่นเป็นแท่นนะปะ
เป็นตอเป็นตอ
สี่เหลี่ยมลายๆอันนะ
บ่
เฮ้ยก็หนาวเดี๋ยวบัดนี้
มึงเห็นมึงหูจักบ่เล็กเวลาเขาเจ้าสางบ่แล้วมันสิเป็นตอขึ้นไหม
โอ้ยมันเป็นตัวสี่เหลี่ยมนะ
นี่นี่นี่สมมติว่าอันนี้เป็นเหล็กเส้นยังไงวะนี่มันสิสั้นขึ้นเลยเสียน้ำมึงเสีย
เฮ้ยมึงเรื่องมึงเงินออก
เฮ้ยกลัวออกแล้ว
ครับ
ก็ก็จะประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศที่รอบๆทุ่งนาเดี๋ยวเราก็จะทำการถ่ายรูปกันนะครับ ถ่ายรูปแม่งฝนลิ่นแล้ววะ ไปถ่ายรูปถ่ายรูปอ๋อตกเด้อ ทางนี้ทางนี้ เท่บอกเลยเท่
เราจะไปยืนที่ห้องน้ำด้วยไทย
เออ โอเคครับก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คือไม่มีอะไรหรอกไร้สาระมากนะผมแค่มาถ่ายเก็บบรรยากาศที่นาแล้วก็มาเล่นน้ำเฉยๆนะแต่ว่าผมไม่เล่นนะผมคือ เขียนเล่นนะครับผมอ๋อก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ